กินแล้วมาเล่าคลิปนี้ผมจะพาไปกินแกงกะหรี่ในงบราคาไม่เกิน เก้าสิบ บาท และมันต้องอร่อยด้วยนะ เราจะได้ไปกินแกงกะหรี่แบบนี้เลย ร้านที่ผมจะพาไปกินมันอยู่ในศูนย์อาหารหรือเรียกว่า food court ของตลาดเสรีสอง ตลาดเสรีสองมันอยู่แถวเจริญกรุงหลังโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ใครที่มีแผนจะหาหมอโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ก็ save คลิปนี้เก็บเอาไว้เลยได้ใช้แน่นอน ตลาดเสรีสองเป็นตลาดที่มีของกินอร่อยเยอะมาก ตอนนี้เรามาถึงแล้วศูนย์อาหารหรือว่า food court นะฮะร้านที่จะไปกินอยู่ตรงนี้เลย ชื่อว่าร้านเคนตะราเมงคือร้านเนี้ยเป็นร้านที่เขาเปิดใหม่มานะ ผมก็เพิ่งมากินนะแล้วมันอร่อยดีก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง ร้านเขาชื่อว่าเคนตะราเมงก็น่าจะขายราเมงใช่ไหมแต่ผมจะมากินแกงกะหรี่คือเขาขายเมนูอาหารญี่ปุ่นเยอะมากเดี๋ยวไปดูเมนูกันเลยเนี่ยเมนูจะเป็นแบบนี้เลยเนี่ยอ่ามีข้าวผัดอเมริกันข้าวญี่ปุ่นคืออะไรครับเนี่ยแต่ไม่รู้แหละวันนี้จะมากินแกงกะหรี่เฮียเจ้าของร้านเลยไม่รู้ชื่อเคนตะหรือเปล่านะเอาแกงกะหรี่ญี่ปุ่นกับหมูทงคัตสึราคาแปดสิบแปดบาทนะเออเมนูอื่นเขาก็ไม่แพงนะป่ะสั่งมาปุ๊บได้เลยฮะเป็นแกงกะหรี่พร้อมกับหมูทอดทงคัตสึแบบนี้เลยนะอืดูน่ากินดีนะเดี๋ยวมาดูแกงกะหรี่กันก่อนอันนี้ผมไปใส่พริกเพิ่มเองนะเออก็จะเป็นแบบนี้นะมันจะข้นๆหน่อยนะเออผมว่ารสชาติดีเอาจานขยับเลยแหมเขาใช้จานพลาสติกช้อนพลาสติกหมดเลยนะอือหือนะดูข้นๆนี้คุ้มราคานะผมว่าแปดสิบแปดบาทนี่ได้ขนาดนี้ก็คุ้มเลยมาตักมามาราดเลยฮะราดข้าวไปเลยนะโอ้โหข้าวเขาก็ดูดีนะผมว่าเออใช้ได้นะวัตถุดิบอะไรเขาก็ดูดีจริงๆนะโอ้โหนะราดตรงหมูนิดนึงนะแหมมีหยดนิดนึงด้วยนะเอ้ยน่ากินอยู่นะแปดสิบแปดบาทอันนี้ใช้ได้จริงๆกินเข้าไปเลยคำแรกอืมบอกเลยว่ารสชาติโอเคเลยเหมือนทำเองที่บ้านเลยนะฮะ
รสชาติเขาจะไม่ทำมาเป็นแบบเผ็ดนะเพิ่มเผ็ดเติมเองได้
นะ ผมว่ารสชาติแบบนี้ราคาแบบนี้ใช้ได้เลยนะโอ้โหมาเนี่ยให้ดูเนี่ยความข้นของมันนะฮะมันข้นจริงนะกินไปเนี่ยราดทั้งจานเลยคุกคุกคุกกินไปแป๊บเดียวหมดแล้วนะฮะคือโดยสรุปนะผมว่าร้านเนี่ยเป็นร้านที่กินได้จริงๆนะแล้วถ้าเกิดใครมาแถวๆตลาดเสรีสองโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ร้านนี้เป็นร้านหนึ่งที่มันลองได้เลยไว้คลิปหน้าผมเล็งเอาไว้ว่าจะกินข้าวผัดอเมริกันข้าวญี่ปุ่นอยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะคลิปนี้มากันสั้นๆใครอยากตามรอยก็ save คลิปนี้เก็บเอาไว้กินแล้วมาเล่าคลิปหน้าจะพาไปกินกันที่ไหนกันต่อก็ติดตามกันต่อไปนะจ๊ะฝากกดติดตามช่องด้วยนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า